ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมนะครับเซลล์บอมโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ วันนี้นะครับเซลล์บอมจะพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับผมตัว Toyota Yaris Ativ ของเรานะครับผม ตัวนี้ครับเป็นตัว พรีเมียม luxury นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้เซลล์บอมจัดโปร แล้วก็แถมตัว ชุดสเกิร์ตให้นะครับผมเรามาดูกันว่าเซลล์บอมจัดโปรอะไรบ้างครับ ไปครับไปดูกันครับ
ครับผมพบกับผมนะครับเซลล์บอมโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะครับ วันนี้ครับเซลล์บอมพามาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวขายดีของเรานะครับผม Toyota Ativ นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวรุ่น premium luxury ของเรานะผมอ่า สไตล์เขาเลยคือหูดำเลยครับเห็นไหมครับสไตล์แบบ luxury นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้ อ่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ครับเสริมความหล่อขึ้นมานะครับเป็นตัวชุดแต่ง Foresta นะครับผมแล้วก็จะมีตัวอัปเกรดคือเป็น ไฟตัดหมอกครับนี่เป็นไงครับผม สวยไหมตัวนี้เซลล์บอมจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ดาวน์เริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับผม หรือรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีนะครับผมก็จัด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับไปครับเดี๋ยวเซลล์บอมพาดูรอบคันตัวรถครับผม นี่พาดูด้านข้างเลยครับ อ่าตัวนี้ครับ luxury ของเราคือจุดเด่นคือหูกระจกจะเป็นสีดำนะครับ นี่เป็นไงสวยหล่อนะครับผมแล้วก็จะมีกระจก อ่าตัวนี้ครับจะเป็นตัวกล้องสามร้อยสีสามร้อยหกสิบองศานะครับ นี่เป็นไงครับ อ่าพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังของเราก็จะมีสปอยเลอร์หล่อๆอย่างนี้นะครับผมเพิ่มความสวยหรูนะครับ นี่ ไงครับสวยไหมครับผม ด้านท้ายของเราก็จะเป็นตัวสเกิร์ตท่อคู่นะครับ อ่าไปครับ สวยหล่อไหมครับ หล่อแบบสวยๆ clean ๆเลยนะผมลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่น ก็ทักหาเซลล์บอมได้เลยนะครับผมเซลล์บอมยินดีให้คำปรึกษาทุกขั้นตอนนะครับผม อ่าจะ ทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไรก็ ทักมาปรึกษากันได้เลยผม มีงบเท่าไหร่หรือ ตั้งงบไว้เท่าไหร่ก็ มาคุยรายละเอียดกันได้ครับผม ครับวันนี้ครับเซลล์บอม จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
L P, take me to paradise.